มันคือเป็น
สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อยเรืองแสน อันที่แรกว่าสิบ่ได้ถ่ายได้อพี่น้อง
ถนนมันน้อยนะ
เพราะว่าเป็นไข้กินยาไปแล้ว พอน้องพูดมายาให้กินสองเม็ด
ยาดีเจ้าเส้นก็ไม่กินแล้วแต่
ค่ะเดี๋ยวก็จะกินอยู่ อันนี้เป็นฟาร์มวัวนะคะ แล้วก็ฟาร์มหมู ของเสี่ยอาร์มเกาหลี ถ้าเสี่ยอาร์มเกาหลีเบิ่งคลิปนี้ก็สิเห็นแล้วนี่
เออถ่ายเพิ่นเบิ่งเลยด้วย
อืมเสี่ยอาร์มเกาหลี เอ้า นักเรียนวันนี้ตื่นแต่เช้าเลย
จ้า
จ้า เอาเอากับพี่กับน้องก่อน มือใหม่เป็นยังไงตื่นเต้นอยู่บ่
เสียดายทางมันแคบพี่น้องเอ๋ยแต่
ขับรถมันก็ต้องทางนี้คุณจะเลือกทางไม่ได้
คันมีเดินบ้านคือบ้านบ่เป็นนะคือสิเป็นไหวอยู่
ไม่ได้ขับรถ
ก็สิเห็น
เออขับ
สิเห็นถอยหลังเลยอ้าวพวกผมผู้ใด
อะไรโคโคม
ไผสาย
อืมจากละ
Good morning ตอนเช้าวันศุกร์วันสุดท้ายของอาทิตย์แล้วนะ
วันศุกร์เหรอวันนี้
ใช่
อ๋อวันศุกร์ นี่นะเสี่ยอาร์มฟาร์มหมูเพิ่นก็ เลี้ยงหญ้าไว้นำพร้อมเด้อพี่น้องนะ
เออเป็นแหนมาอยู่ได้ <laughs> เป็นบ่เห็นดอกกระจกมันบ่อันนั้น
เออ อันมืด เสี่ยอาร์มพ่อกับแม่เพิ่นคุมฟาร์มงัวให้ เลี้ยงหมูไปนำธุรกิจในบ้าน แบบว่าบ่ต้องออกไปสู้ชีวิต นอกบ้านบ่ต้องออกไปสู้ชีวิตไกลนั่นนะ มีอาชีพติดตัวอยู่ในบ้าน โอ้ จะเป็นภูมิใจหลายคน ได้อยู่กับบ้าน
มีลูกมาให้แล้วเนาะเป็นประโยชน์
อืม บ่ลูกหาเขาก็หาส่วนของเขาไง ส่วนพ่อแม่ก็คือเป็นตัวยืนตัวหลักในบ้าน อืม เออ มีรถสวนมามื้อนี้บ่จมเลยเนาะพ่อใหญ่จันเลยบ่ได้ถือเขาด่า <laughs> คือ
เอาเรียนตอนเช้ามันสิได้จำสิได้จื่อ
อืม
จำใส่สมอง
<laughs> สิได้จำใส่สมอง
แต่ว่าอันนั้นนะ เวลาอิหยังเวลาถอยเวลาอันเรียกมันสิเวลาถอยนั่นยังบ่ทันเก่ง
อืม ถอยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้จะลองหัดให้ถอยดูตรงที่คุณตาปลูกของเห็นไหม ถอยลงข้างล่างแล้วก็เดินหน้า
เป็น ในใจจะขับมันนั่นแหละขับรถอิหยังได้ขาดนะเกกระปุกนั่นแหละ
รถคุณตาน่ะนะ
เออคัน
เกียร์กระปุก
คันเก่งเกกระปุกนี่ขับรถยังก็เป็นเบิด
อันนี้ง่ายมากเลยถ้าเก่งเกียร์กระปุก
อันนี้
เพราะว่าเกียร์กระปุกนี้มัน
เกี่ยวกับพวกว่าบ้าน บ้านคอยมันนั่นเด้ทางมันบ่ได้ดีคือนี่ครับเกียร์กระปุก เวลามันเดินอาหารอย่างว่า
อันนี้มันขับขับเกียร์นี้ก็นิ่มเหมือนกันมันขึ้นอยู่กับตัวรถขึ้นอยู่กับโช้คน้ำพร้อมขึ้นอยู่กับตัวรถรถนิ่มรถบ่นิ่มคันรถแบบว่า
เหยียบขาด
อาจบ่บ่ได้นั่นก็มันแข็งดิ้นดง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 นั่นแหละ
อากาศตอนเช้าหนาวมากเลย
อากาศตอนเช้านะคะ เวลาเจ็ดโมงสี่สิบสาม
โอ้ยหนาว
อันนี้โกกยูค่าค่ะต้องตีไฟเมตรนี่พี่น้องพวกแนวทางไปนะหาเด้อนี่เด้อลาดยาง
ดีแล้วดีแล้ว โคตรแคบเลยเนาะ
บ่มันก็จังซ้ำนี่ล่ะ บ้านเจ้ามันเป็นทางแดงซื่อๆมันเลยเบิ่งใหญ่ใครมันเอามาตีเป็นสองเลนกับซ้ำนี่ล่ะ อยู่เลนของตัวเองด้วยค่ะ โอเคค่ะ
ยังบ่ทันถนัดปานใดเลยเวลา
พยายาม
เลี้ยวทางก็ยังบ่ทันเก่ง
ทางไปนา
มีคอนกรีตเนาะ ทางคอนกรีตเขาเอิ้นว่า
ก็เรียกคอนกรีตที่เป็นปูนนะนะ คอนกรีตอันนี้เป็นยางมะตอย มันจะมีแบบคอนกรีตแล้วก็มีอิฐเป็นก้อนๆ ไปเบิ่งสวนบักถั่วพอนำเนาะมื้อนี้ เพิ่นปลูกถั่ว อันนี้เป็นวัดบ้านนางามนะคะพี่น้อง ที่น้องก้อย อนุโมทนาบุญถวาย พระประธานแล้วก็มีหอระฆังทอง ทองเหลืองนะพี่น้อง อ่ะก็ล่าสุดก็ ปัจจัยสร้างเมมค่ะพี่น้อง ปัจจัยสร้างเมม ให้พี่ให้น้องบ้านนางามแล้วก็บ้านใกล้ชิดติดกัน โอ้ย เก่งปานนี้ล่ะ อันนี้ ทางนี้ก็สิเฮ็ดเป็นสวนเกษตรเด้ค่ะพี่น้องทางหน้าเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งพุ่นน่ะสวนมะเขือ มะเขือเปราะมะเขืออันนี้เฮาเนี่ยพี่น้องกินกับป่นแล้วก้อยก็มักมัก แต่ยามกลางเว็นยามกลางเว็นนั่นเสียมาลวกกินกับตำส้ม พี่น้องพุ่นน่ะบักริมฟ้าพุ่นน่ะอาหารของสูงไปขายอยู่เมืองนอกแพงแท้เด้อ โอ้เพิ่นบ่อึดของอยู่ของกินเด้อยู่นำไร่นำนาผู้เพิ่นอยู่ประจำเพิ่นก็บ่อยากดอกพี่น้องเฮาโดนๆเฮาเห็นเทื่อหนึ่งเฮาก็โอ๊ย น้ำลายเหี่ย น้ำลายเหี่ย เฮาเห็นแต่ แม่ค้าเอาไปขาย ตีตีไฟด้วยนะ
ถึงแล้วติ
ถึงแล้วก็ต้องตีเลยค่ะ ตีประมาณ ร้อยเมตรถึงสองร้อยเมตร
รถมันไปก่อนเถอะ
ไม่เกี่ยว เขาก็จะเลี้ยวเหมือนกัน คุณก็เลี้ยวของคุณสิ
เออเข้าไปก่อนติ
อืม หักหักหักเร็ว หมุนเร็ว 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 หมุนพวงมาลัยแล้วก็คืนพวงมาลัยด้วยค่ะ โอเค อยู่ในระดับตรงค่ะ เดินหน้า อย่าอย่าชิด เออ อย่าชิดต้นไม้มาก
ทางแคบอันนี้เนาะ
ขับรถมันก็อย่างนี้แหละ อันนี้เนี่ยกว้างสุดแล้วนี่นะ
แดงดอกสะเบง บานอยู่กลางท้องนา
เก่งบาดนี้นะ รู้จักผ่อน รู้จักหนักเมื่อวานนี้พี่น้อง เพิ่นได้ดุดหน้านี่บ่หน้าหน้าย่ำดำนี่บ่สุดสุหูลูกตา
เออ
แต่อยู่เมืองไทยเพิ่นหว่านเอา อันนี้เป็นมะม่วง
ยามมันเป็นนะคักเลยเนาะ
อืม
ดกดกหมากบักใหญ่ ยังใส่แต่อืมแดดต่อเนาะ
แดดค่ะ
เอาวันนี้เอาหยังเอาบ่
นั่นพี่น้องขับแล้วเห็นบ่นะ ทางไปนาเด้อนี่ ทางไปนา
ครับในเมืองเจ้าเจ้าเจ้านี่สงสัยเขาคือสิบีบแกตามกฎนะ
บ่เขาก็บ่บีบ คนขับงงับงับนี่ก็มี เขาก็เขาสิคอยแบบว่า เออคอยหลีกไป
ว่า เราก็ต้องไปเฮ็ดอันนั้นติดป้ายอะ
อืม มือใหม่หัดขับ
มือเออมือใหม่ <laughs> มือใหม่ครับครับเนาะ
พี่น้องเมื่อวานนี่เบิ่งเพิ่นมาขุดมันเนาะพี่น้องเนาะทั้งข้างอะโอ้แต่ออนซอน
งามมากเลย
ยามปลูก มันนี่ โอ้ยขุดจนแปนเลยแม่เป้
อืม
เออจนแปนเลยพุ่นน่ะ
เนาะ
เอาไปเบิดนี่เด้หม้องเพิ่นปลูกนี่
เออ
เมื่อวานนี่เพิ่นขุดมันพี่น้อง โอ้ เอาจน แปนเอิดเติดเลยเว้ยมันก็ได้
เรื่องรถคุณตาจอดอยู่ในนั้น
กล้องก็จะส่ายหน่อยนะคะ
ตะลุกมัน เอานะเป็นหวัด อากาศเย็นเนาะ เข้ากรุงเทพเด้ฮ้อนฮ้อนกลับมาบ้านมันหนาว
เออกรุงเทพมันตึกมันหลายนะ
เนาะ
มันเป็นตึกเป็นปูน
อันนี้
แดดไปส่องตึกมันก็เลยอบเลยอ้าว
อยู่นี่อีสานส่ำกับบ้านเรา
บัดพอเข้าโรงแรมมันเย็นเนาะ
แม่น
มันมาข้างนอก
ส่ำเราไปพัทยานะ ออกนอกบ่ได้เลยมันร้อนแหมเนาะ
เฮ้ยฮ้อนไหม้เบิด เบิ่งพี่น้องในทุ่งไร่ทุ่งนาปลูกผักปลูกหญ้า ใช้ชีวิต ทุ่งไร่ทุ่งนา
ใช่คุณตา
คุณเด้ นี่พี่น้องเบิ่งบักพริกเด้อจ้ะ ปลูกผักปลูกหญ้าใช้ชีวิตนี่เด้ เพาะแล้วอยู่นี่
คุณตาเฮ็ดอิหยังบัดนี้
อันแน่ คนขับรถใหม่นี่นะ โอ้ย เปลี่ยนแล้วพาไปหันไปนี่ได้เด้อนี่
อ๋อครับ
หดแล้วแล้วบ่พ่อ บ่ตรงไปข้อยสิพาจะไปจับรถ
ฮะ
อือ
ครับบ่ทันเป็น
เอาพี่น้องฝากกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้เนาะ
ครับ
พ้อกันคลิปหน้าเด้อ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย